ลองสามขั้น แล้วชีวิตดีขึ้นสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวตั้งเนื้อตั้งตั้งตัวแล้วยกระดับพัฒนาได้ถ้ามาลองร่วมกันเป็นครอบครัวเป็นชุมชนเป็นสังคมก็จะพัฒนาครอบครัวชุมชนสังคม ให้ดีขึ้นมาได้ ถ้าบอกต่อวิดีโอนี้ให้ลองทั่วไทย ประเทศไทยก็จะทยอยดีขึ้นตามที่ลองนะครับลองแล้วไปทำจริง ตามสามขั้นที่ผมกำลังจะบอก ในวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอหมายเลข หนึ่งร้อย หกสิบเอ็ดนะครับ อ่ะย้อนกลับไปขั้นที่หนึ่งจากวิดีโอหมายเลขหนึ่งร้อยหกสิบหัวใจสำคัญก็คือ คนเราเนี่ยคิดค้นสิ่งต่างๆได้มากมายรถยนต์สมาร์ท โฟนนะครับ smart home smart farm นะครับ คนเราคิดได้หมดนะครับ ปัญญาประดิษฐ์นะครับ โทรทัศน์นะครับ ปรัชญาต่างๆคนคิดขึ้นมาได้ ฉะนั้นเนี่ย ผมขอพึ่งพาครับ การที่พวกเราจะไปลองสามขั้น แล้วสร้างสรรค์สิ่งต่างๆไปเจอไปค้นแล้วไปทำได้เอง ขั้นที่หนึ่งครับ มันคือการที่เราเนี่ย ไปพัฒนาคุณสมบัติหรือปมสองอย่างให้เกิดขึ้น ไปปลูกมันนะครับก็คือความภูมิใจได้เองจากการไปนึกไปลองเอง จากนั้นก็คือการที่เป็นปมริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คนเราเนี่ย มีมากกว่าสัตว์อื่นๆโดยทั่วไป แล้วการฝึกง่ายๆของขั้นที่หนึ่งนี้ก็คือ การที่เราไปใส่ใจไปฝึก ให้การตื่นนอนของเราเนี่ยเป็นการตื่นนอนที่ดียิ่งขึ้น จากนั้น นึกให้ดีแล้วไปจดแล้วไปทำให้ดียิ่งขึ้น มีการเรียนรู้มีการพัฒนาไปตามลำดับ โดยจุดสำคัญก็คือฝึกเคารพรักรู้สึกดีและดีต่อตนเองและอย่างยิ่ง พลังเหล่านั้น ให้มันเกิดขึ้นกับตนเองและผู้อื่นด้วย มันจะดีมากนี่คือการฝึกในขั้นที่หนึ่งผมได้อธิบายออดอ้อนขอร้องให้บอกต่อวิดีโอหมายเลขต่างๆไปเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับ จากนั้นครับ ขั้นที่สอง คือการที่เราเขียนเลยนะครับเขียนใส่กระดาษเลยเป็นวงตรงกลางเลยนะครับ คำว่าประสบการณ์ เขียนคำว่าประสบการณ์ก่อนแล้วไปบอกเองว่า ประสบการณ์เนี่ยมันสำคัญแค่ไหน การที่เราเรียนหนังสือแบบแบบอ่านแบบท่องเนี่ยเราต้องรู้ว่าเรียนให้เข้าใจ เพื่อดึงบางอย่างมาลองให้เกิดประสบการณ์ แล้วประสบการณ์นั้น ต้องเป็นประสบการณ์ที่มันสำคัญมันส่งผลดีต่อเราด้วย ส่งผลให้เกิดเป็นการเรียนรู้ที่ดี ส่งผลให้เกิดเป็นมีทักษะฝีมือที่ดีไหมจากนั้นครับ การที่เรา ประสบการณ์ใช่ไหมครับ ความเข้าใจเลือกมาทำให้เกิดประสบการณ์ ประสบการณ์แล้วเราเลือกต่อ จนกลายเป็นเวทีของเราเป็นสนาม เป็นอาชีพ เป็นกิจการ เป็นนันทนาการ เป็นสิ่งที่เราจะทำ แล้วส่งผลให้เราดีขึ้น ทั้งหมดเนี่ย กำหนดได้ออกแบบได้ ให้เราไปสัมผัสมัน แล้วดึงประสบการณ์ที่มีคุณภาพเหล่านั้น เราคัดกรองเหล่านั้น ดึงมาปรุงชีวิต มาร่วมปรุงชีวิตของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้น มันคืออะไรครับ รถยนต์คันหนึ่งครับ แน่นอนเป็นรถยนต์ที่มีคุณภาพ แต่ถ้าแยกย่อยรถยนต์ที่มีคุณภาพนั้น ออกไปตามลำดับ เราก็จะได้ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนที่มีคุณภาพ มันเหมือนอะไรครับ นำประสบการณ์ที่มีคุณภาพมาปรุงมาประกอบเป็นชีวิต เหมือนกับ ไป ทำชิ้นส่วนอะไรต่างๆของรถยนต์เนี่ยให้มีคุณภาพ แล้วนำมาประกอบ เป็น รถยนต์ วัตถุดิบที่มีคุณภาพนำมาประกอบเป็นอาหารที่มีคุณภาพ มันปรุงได้ มันประกอบได้ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำครับ เพื่อให้พวกเรา ภูมิใจเอง งอกปมริเริ่มเอง ถามว่าผมจะเฉลยไหม จริงๆแล้วผม ทำไว้หมดแล้ว แต่ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ ไม่ใช่นักพูด แล้วก็ไม่ใช่นักวิชาการ คือคิดเองแบบบ้านๆ เป็นการค้นพบแบบบ้านๆบ้านๆนะครับ แต่ถามว่าปริญญาเอก ปัญญาประดิษฐ์ โดยเฉพาะปริญญาเอกเนี่ย ปริญญาเอกแรกเนี่ย มีมีสิ่งที่เหนือกว่าปริญญาเอกเนี่ย มาตั้งปริญญาเอกไหมครับ ไม่ใช่นะครับ คนเราคิดและงอกงามขึ้นมา จากวันที่ถ้าย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เนี่ย คนเราเนี่ยยังเขียนหนังสือไม่ได้ ยังไม่มี การเขียนหนังสือนะครับ ยังไม่มี แปลว่าอะไรครับ สิ่งที่ทำให้เรา คิดตัวอักษรขึ้นมาได้ ทำปัญญาประดิษฐ์ได้ ทำรถยนต์ได้เนี่ย มันงอกงามมาจากประสบการณ์ แต่ประสบการณ์ทั่วๆไป ประสบการณ์บางอย่าง อาจจะไม่ส่งผลดีก็ได้ ไปลองระบุเองนะครับ นึกภาพครับ คนที่เลื่อนดูวิดีโอสั้นๆ ไปติดเกม เกมนี่ก็คือเขาเขียนออกแบบไว้แล้ว แล้วให้เราไปเล่น แล้วประสบการณ์ก็คืออะไรครับ มองแล้วก็ลากไปตาม ไปดูประสบการณ์ของอาจารย์เฉลิมชัย ประสบการณ์ของคริสเตียโนโรนัลโด ประสบการณ์ของคนอพยพ ที่ไปเข้าถึงรู้ซึ้ง เงินสตางค์แดงแรก จากการทำงานแบบแบกหามทั้งวัน ทำงานหนักทั้งวัน เราได้เงินหนึ่งสตางค์ได้สตางค์แดงแรกในมือ แล้วผ่านไป ยี่สิบสามสิบ ปี เขากลายเป็นรวยหนึ่งแสนล้าน ผมไม่ได้บอกให้พวกเราไปเหนื่อย แต่ ขอร้อง ให้บอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ไปให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขหนึ่งร้อยหกสิบ ไปดูวิดีโอหมายเลขหนึ่งร้อยหกสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แล้วเลือกเองครับ เลือกเองในแบบของท่านเองผมขอพึ่งพาครับ การร่วมปรุง ชีวิตที่ดีขึ้นของพวกเราทั่วไทย ตามสมัครใจนะครับ ผมเชื่อมั่นครับว่าถ้าดูจากหนึ่งร้อยหกสิบ ถึงหนึ่งร้อยหกสิบสามแล้วไปลองต่ออีกเล็กน้อยเนี่ย ทุกคนจะพยักหน้า และ สามารถทำได้จริงๆเชื่อเชื่อครับเชื่ออย่างนั้นจริงๆลองดูครับอยากให้ลอง ขอความกรุณาครับ ลองลองมอบโอกาสประมาณนี้ ให้กับคนที่ท่านรักหรือคนที่ท่าน อยากจะมอบแล้วกัน ขอกันจริงๆจริงๆนะครับอยากอ่ะคือถ้าประเทศไทยดีขึ้นสิ่งต่างๆประเทศไทยดีขึ้นเนี่ย พูดง่ายๆผมก็ได้รับประโยชน์ไปด้วยชื่นใจอ่ะมันมีความสุข เห็นประเทศไทยแบบมีเงินเยอะขึ้นคนไทยมีความสุขมากยิ่งขึ้น เข้าถึงประสบการณ์สำคัญสามารถที่จะก้าวเดินสร้างสรรค์ ได้ ในแบบที่ ตนแบบ ต้องการนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอกันจริงๆ